เสียงผู้ใดบอกว่างัน
นั่นเด้
ใช่ล่ะผู้ใดล่ะ
นกแก้วนั่นแล้ว
มันมาอย่างไรก็ว่าหัน เอ้ามันคือบอกว่าสั่นปะฮะผู้ใดไปเห็นหยังมันอีก
โอ้ยบักลุยเอาปลาคอนมาให้ลูกเมียกะมานำ
เออ
มาเห็นนกแก้วเลยอยากได้เอาไปเบิ้ง
โอ้
ลูกก็ให้แอวเอาที่เดียวนี่
สันดอกตี
จักสิว่าจังใดข่อยก็ได้ก็เลยได้ให้เขายืมไปคืนนึงค่าเขาเอาปลาคอนมาให้วะ เอาไปไว้บ้านกลางคืนบ่กล้าเอาไว้ทั้งนอกยันมันเหียว่าซั่น
เอา
ก็เลยเอาไว้ในห้องนอนนำเปิดแอร์อย่างดีเขาเอามาส่งยามมื้อเช้ามันกะบอกจังซี่แล้ว
เออ ว้า
ยาย
นกแก้วก็บอกสั่นมันเป็นยังไง
ห่วยก็จักแล้วล่ะเพิ่นก็สิว่านกมันบ่รู้เรื่องรู้ราวตัวเอานกแก้วไว้ในห้องนอนความแตกบ่มึง
โอ้อยากเห็นหน้าตอนมันได้ยินนกแก้วเว้าได้เนาะมันสิว่าจังได๋เหรอ หืมหืม ว้า
ว้าย
เออมาซื้ออะไรดีจ๊ะ
ยายจะมาซื้อกาแฟ
กาแฟร้านผมขายยาไม่ได้ขายกาแฟจะยาย นี่แต่ว่าถ้ายายอยากได้นะเดี๋ยวเดินออกไปซื้อให้ก็ได้ยายจะเอากี่กระป๋องอะ
เอาสัก30กระป๋องอ่ะ
เฮ้ยยาย30กระป๋องเอาไปทำอะไร
ยายดูในทีวีอ่ะเขาบอกว่า กินกาแฟแล้วตาจะแข็ง ยายจะเอาไปให้ตากิน
โอ้โหยายนี่ยายเข้าใจผิดแล้วครับตาแข็งเนี่ยหมายถึงว่านอนไม่หลับไม่ใช่ว่าแข็งแบบนั้นนี่ อายุปูนนี้แล้วยายยังไม่เลิกอีกเหรอ
เลิกแล้ว
เลิกคิดแล้วนะ
เลิกผัวเก่าแต่ได้ผัวใหม่
พ่อใหญ่เจ้ามีเงินอยู่บ่ ก็ให้ข่อยขอแหน่ข่อยบ่มีเงินค่ารถจักบาท
ห้วยก็บ่มีแล้วพ่อก็มีร้อยเดียวนี่แหล้วพอได้ค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อซั้น คันพ่อใหญ่ให้ข้อยก็สิมีแนวตอบแทนอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้
ห้วยแม่นบ่
เออ อยากเอาหยังข้อยก็สิให้
ห้วยก็เอาหันแล้วแต่ว่าให้ได้50 บาทนึงเด้
แน่
ที่เหลือพ่อก็สิได้เป็นค่ารถกลับบ้าน
โอ้ยคัน50 บาทก็เข้าได้เครื่องเดียวเท่านั้นแหล้ว
ว้าย คือว่าจังสั่นวะ คือสิเขาได้เครื่องเดียว
ก็50 บาทเนาะ100ก็ไคแน่ล่ะบ่
เอาร้อยก็ร้อย กูสิโจย่างเอาดอก
ว่าคนเสียงใหญ่อีหยังก็ใหญ่
ครับ
คนเสียงน้อยอีหยังก็น้อยมันก็แม่นอยู่ล่ะแต่ว่าสัตว์สาวาสิ่งนี่ มันบ่สมเสียง
เอาคือวางสั่นน่ะ
มันบ่คือคน
เอา แบบใด
เอาเห็นบ่คุ้ยน่ะ เสียงน้อยๆแหม
ตัวแง่อะ
เพี้ย มึงหมูแต่ละบัดนี่เสียงใหญ่ๆ ก็บ่มือนี่แหม